สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพัตตาพากินพาเที่ยว คลิปนี้พัตตาก็มาอยู่โลตัสศรีนครินทร์นะคะ จะมาดูโทรศัพท์ให้เจ้าคุณปู่สักเครื่องหนึ่งแล้วก็มายืนยันตัวตน แอปธนาคารไปค่ะ สวยอะ อยากได้อีกแล้ว
อีกแล้ว
<laughs> สวยอะ อยากได้อีกแล้ว ไม่มีเสื้อใส่พรุ่งนี้เลย ก็ตัวเองพูดเองว่า ใส่แต่เสื้อตัวเดิมเมื่อวานเนี้ย เป็นๆเลย นั้นนะ น้องสำลายปะ ใส่ละซัมซุง เอ้า
ธนาคาร
อยู่ตรงนี้ไทยพาณิชย์เนี่ยมันอยู่มุมนี้
มุมนี้ ไม่
ก็เนี่ยมันอยู่ในซอกนี่นะ
เราจะ ย้อนสอนหรือเปล่า
เอ้ามันย้ายเหรอ
เนี่ย ไม่รู้
มันย้ายเหรอ
ก็นั่น หรือ ATM
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
เรา
ได้แล้วรองเท้าอะ
ตังค์ไม่สนใจเราเลย
ไป
นี่อะไรนั่น
ยืนยันตัวตนเสร็จแล้ว เราก็จะ
ให้เราน้อยมีตังค์แล้ว
ติดร้านไหนล่ะ
ร้านนั่นแหละ
ร้านไหน
ไปดูร้านกล้อง
เหรอ ไป
ร้านโทรศัพท์
ก็คุณไม่เอ่ยเราจะรู้เหรอ เดี๋ยวเรา ไปไหนต่อ ไป ดูโทรศัพท์ให้เจ้าคุณปู่สักเครื่องนะคะ บานาน่า
ใช่ใช่ใช่
นี่ บานาน่าปะ ทวนปู่ต้องใช้ ปู่ใช้
ใช่อะ
ได้ละ Oppo อะไรนะ
ลืมแล้ว
ลืมไปละ
แต่สวย
เดี๋ยว แต่สวย
ราคาก็สวยรูปแบบก็สวย
ละ เดี๋ยวใจปั้มซื้อให้ทั้งปู่ทั้งย่าเลย เอาให้ดีใจกันนะ ของย่าบอกว่า มันจอมันดับไปแล้ว
ของย่ามันใช้อันนี้อันนั้นแหละยัง ไม่เปลี่ยน
ให้ <laughs>
เพราะแค่เอาไว้ เปิดเบอร์เฉย
ใช่ ใช่
นี่ไง แบบนี้ก็ได้
โหราคาแรงอ่ะ
พันหนึ่ง
อั
แพง
นนี้400
นี่
เนี่ยอันนี้400
490
อืม
ไปเทสเครื่อง
ปะได้ละ เดี๋ยวเราจะไปเทสเครื่องกัน มาแล้วมาแล้วนี่ไง
นี่เดี๋ยวพ่อเคยซื้อของบานาน่าไหมครับลูกค้า
เคยไหม เคยซื้อของบานาน่าไหม
เคยนานแล้ว
เดี๋ยวนี้ลูกค้าเจ้ากล่อง นี่เป็น
มาทำอะไร โอ้
มาโทรศัพท์ให้ปู่
ไม่เขากำลังทำอะไรอยู่
เขากำลังติดฟิล์มอยู่
เทสเครื่อง
test เครื่องลงโปรแกรม test เครื่อง test เครื่อง
นี่แจ่มลงของเธอ
เออ ว่าบอพูดผิดตลอดเลย test เครื่องอยู่ระหว่าง test เครื่องตอนนี้
อืม
นี่
อ๋อ
อันนี้ใช่ไหม ลำโพงบลูทูธ
ยัง
อันนี้คืออะไรครับ
เป็นเซตอุปกรณ์
อ๋ออุปกรณ์
อ๋อเซตหูฟัง อุปกรณ์
น็อตล้อ
แต่ว่าที่ชาร์จมันอยู่ในเครื่องอยู่ในเครื่อง
อ๋อ
ที่ชาร์จ มันเป็นของแถมไม่ใช่
อันนี้ของแถม ลำโพงบลูทูธ
อยากฟังหมอลำซิ่ง
อืม
เดี๋ยวพาลองเล่นเช็คก่อน
อันนี้รุ่นนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่รุ่น
ใช้ดี
นี่ติดฟิล์มแล้วใช่ไหม
ติดแล้วติดแล้วน้องติดให้แล้ว
ติดแล้ว เล่นไหลไม่สะดุด นอกจากร่วงแตก
อะไรนะ
ลื่นไหลไม่สะดุดนอกจากร่วงแตกน้องบอกโอเคตามนั้น
<laughs> ครับผม
น้องมีฮาอยู่เรื่อย
อืมน้องปล่อยมุกเรื่อยเลย
เกี่ยวกับอุปกรณ์ โอ้ 128
บอส
128นะไม่ธรรมดานะ
อือฮึ
แรม4บวกเพิ่มแรมได้
นะ
เวอร์ชัน13
อือฮึ
เต็ม
โอเคไหม
Explorer โอเค
โอเค อือหือ เรียบร้อยครับ
อันนี้ผมใส่กล่องเหมือนเดิมนะ
ครับผม
มีเคสให้ด้วยเหรอ
นี่ครับตัวนี้
เพชรสุด
เคสสวย
นี่เดี๋ยวกลับไปชาร์จแบตด้วยนะ
ครับ
ครับ
มันมีร้านคน
ชาร์จเดินเช้าครับได้แล้ว
อ้าว
ได้แล้ว
อุ้ย
ได้แล้ว โทรศัพท์
ผู้เฒ่าจะได้โทรศัพท์ใหม่
ถือโทรศัพท์ไปฝากผู้เฒ่า ยิ้มรอแล้วมั้งปันเนี้ย หน้าบ้าน
เดี๋ยวพามาซื้อซิมลงทะเบียนซิมแค่นั้นเลยซิมเติมเงินนี่แหละ
เออ
อ้าว เฮ้ย เนี่ยผมได้ซิมใหม่ผมได้โทรศัพท์ใหม่ครับ
เราไปเสร็จแป๊บ
แล้วไฟล์ถ่ายรูปนะยังสวยนะ Oppo
อะไร อะไร เรียบร้อย
ก็บอกพรให้พี่เลย
ว่าแต่มีตังค์อย่างเข้ามาก็ได้แล้วปะ
รวยๆเฮงๆ
<laughs> กลับได้
ไว
มีตังค์มันบ่ยากแล้ว
ว่าจะมีตังค์ไว้ไวไว้ไว
เออ เออ ว่าจะมีตังค์อย่างเข้ามาก็ได้แล้ว
น้องไปด่านต่อไป
<laughs> ไปละบ๊ายบาย
ไปบุญ
<laughs> ไป ติดฟิล์ม ติดฟิล์มโทรศัพท์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตต่อ
โลตัส
นี่ไงเพื่อนเจอแล้ว น้ำยาซักผ้า หรือเปล่าก็ไม่ น้ำยารีดผ้า เหมือน
นะครับ
เหมือนใคร
เริ่มนะครับเริ่มมึนแล้ว
<laughs> มัน
คงได้ยิน
เออ ตายแล้วไปเอากาแฟ
กาแฟ
กาแฟ
ลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนัก เต็มเลยเนี่ยอันนี้มีคอลลาเจนด้วย12 ซอง เพิ่มคอลลาเจนมากกว่า3 เท่า เอาอันไหนดี FC ช่วยตัดสินใจหน่อย
เอาตัวนี้
<laughs> ไปขัดห้องน้ำ ขัดพื้น
แปรงขัดพื้น
ใช่ เราไม่ต้องใช้มือจับไง
อันนี้มันเป็นนวลนวลด้วยเพราะว่า
อันนี้มันจะหยาบหน่อยอันนี้มันก็จะละเอียดหน่อย มีฟองน้ำ อันนี้น่าจะขัดสาแก่ใจ <laughs> ไปเอาอันนี้อัน
พัดระดับฮาร์ดเลยนะ
เออ ฟังได้
ในงบนะ
<laughs> งบประมาณไม่บานปลายรอบนี้ไป เฮ้ยขอเข้าห้องน้ำก่อนนะปวดฉี่มากเลย กลับบ้านได้ปะ
ได้มา
สรุปแล้วได้มาเยอะเลย
กระเป๋า
หมูเป็ด2แกงเขียวหวานไก่2แล้วก็ได้ซาลาเปาเอ้ยขนมจีบปูมาอีกไป คลิปนี้พัตตาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพัตตาพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไป